สองทายาททักษิณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ให้พ่อกลับบ้านราบรื่น เรียกได้ว่าเช้าวันนี้ อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ก็ได้เตรียมไปรับคุณพ่อประกาศชัด ทักษิณชินวัตร กลับไทยชัวร์อังคารวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นี้ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความสยบข่าวลือไม่กลับไทย ว่าอังคารที่วันที่ 22 สิงหาคม 9 นาฬิกา ณ ดอนเมืองจะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ และอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ก็ได้โพสต์อีกครั้งว่า เลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพ้อเจ้อนะจ๊ะ ต้องบอกว่าล่าสุด อุ๊งอิ๊งเอม สองทายาทตระกูลชินวัตรนั้นก็ได้ร่วมกันขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ให้คุณพ่อทักษิณกลับบ้านราบรื่นปลอดภัย โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า พรุ่งนี้ครบ 37 ปี เลยถือโอกาสมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร สักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกต และสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดรและขอพรพระให้การกลับบ้านของคุณพ่อ ราบรื่นเรียบร้อยและปลอดภัยค่ะ